สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะ ภูเขาไฟของแท้ ก็จะอยู่ในพื้นที่ จังหวัดศรีสะเกษอันนี้อยู่อำเภอกันทรลักษ์นะคะ ตูดจะค่อนข้างแหลมนะคะ ของภูเขาไฟ ตูดจะแหลมแหลมหน่อย จะไม่ไม่กลมนะตูดจะแหลมแหลม อันนี้กินไปครึ่งหนึ่งแล้ว ให้ยาย ยายกินข้าว จะมารีวิวให้ดู ตูดจะแหลมนะคะ ของศรีสะเกษ ทุเรียนภูเขาไฟจะออกช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ นี่คือสุกแล้วนะคะ สุกแบบว่าแก่จัดนะคะเนี่ย ทุเรียนแก่จัด รีวิวให้ดูว่ามันอร่อยแค่ไหน มันต่างกับ ที่จันทร์ยังไง ทุเรียนภูเขาไฟเขาจะมีแร่ธาตุพิเศษนะคะ ดินก็จะออกสีแดงๆหน่อย จะมีแร่ธาตุทำให้ทุเรียนรสชาติ คงคิดว่าเหมือนกัน เอาจริงๆมันไม่เหมือนนะคะ เนื้อไม่ค่อยเหมือน คือ เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะ ภูเขาไฟแท้เนี่ยเขาจะ ดูเนื้อนะคะ อ่ะ ให้ดู เดี๋ยวปอกก่อน เดี๋ยวให้ดูก่อน มีดไม่คม พอดีวันนี้เรามาศรีสะเกษนะคะ มาศรีสะเกษมาธุระ เดี๋ยวให้ดูเนื้อ แต่ว่าในกล้องเราอาจจะ ไม่เหมือนเนื้อจริงอะเนาะ เนื้อจริงเขาจะออกเหลือง ในกล้องมัน มันน่าจะปรับให้เป็นขาวอะเนื้อจริงจะเหลืองมากเลย สวย แล้วก็ตัดแก่ แก่จัดนะคะ ให้ดู นี่คือกรอบนอกนุ่มในนะคะ ให้ดูให้ดูให้ดู กล้องขาว แต่เนื้อจริงอะเหลือง คือความพิเศษ ของทุเรียนภูเขาไฟก็คือ เนื้อเขาจะ แห้งนะคะ มันจะแห้งไม่แฉะ ไส้นี่ก็จะแห้งมาก ไม่มีแฉะเลยนะคะ ไม่มีแฉะ แล้ว ตัวเนื้อก็ นี่นะคะ ให้ดู อ่ะไปใกล้ๆเลย ใกล้ดีกว่า ดูใกล้ๆดีกว่า คือกล้องขาวเสียดายมากเลยท่านต้องใช้กล้องหน้าเนาะ ไม่ได้ปรับกล้องหน้าไว้อ่ะไม่ได้ปรับกล้องหลังไว้อ่ะ เขาจะแห้งนะคะคน เนื้อจะแห้งร่อน มันมีความกรอบนอกนุ่มใน อร่อยมาก หวานมัน เนื้อเยอะ นี่เพิ่งกินข้าวเสร็จน่าจะกินไม่ได้เยอะ แต่อร่อย ถ้าเราใช้กล้อง เดี๋ยวลองปรับกล้องดู เดี๋ยวเราเปลี่ยนกล้องดู เปลี่ยนกล้องดู ถ้าเป็นยังไง น่าจะได้อยู่ อืม กดกล้องดู
ไปจองตั๋วน้ำอยู่บ่
ฮะ พี่อูไปจองเหรอ เอาให้ดู ให้ดูเนื้อ รู้เห็นหรือเปล่านะ เนื้อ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 เนี่ย โอเคไปจองตั๋วก่อน กลับสมุทรปราการแล้วไป โอ๊ยสองส่งได้ไหมเหรอ สองส่งได้ไหม
เออ
ไว้กล้องไว้ก็ได้
ฮะ
เราเลยก็ได้
เลิกก็ได้